ครับพี่น้องมาพบกับช่อง หนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมเนาะนี่สาวนครพนมเพิ่นอยู่ทางหลัง เพิ่นปวดหัวเพิ่นไปฉีดยาโควิดเข็ม2มาครับพี่น้องคือสิไข้นี่แหละฉีดของแอตตรามาครับพี่น้องมื้อนี้ได้ มี ซุปเห็ดครับนี่ซุปเห็ดอัน อิหยังก่อเฮ้ยเห็ดหยังนี่ เห็ดเฟือง แล้วก็ได้ นี่ครับ ก้อยกุ้งครับพี่น้องก้อยกุ้งมันบ่เต้นน่ะล่ะแล้วก็มีขัวกุ้งครับพี่น้องนี่ แล้วก็มีที่เด็ดอีกครับแกงหน่อไม้ครับผมแกงหน่อไม้ใส่น้ำยานางแซ่บๆแล้วก็มีต้มซุปเปอร์ตีนไก่พี่น้องแล้วก็มีอาหารของฟิตเนสมาแซ่บๆนำกัน ข้าวเหนียว นี่ กล่องน้อยกล่องใหญ่อยู่ทางพุ่น มา คิดอยากกินพี่น้องเลยสั่งเพิ่นมา มาแซ่บๆ ครับพี่น้อง ซุปเห็ดเฟืองพี่น้อง เสียงดังเลยพี่น้อง กินอยู่หน้าบ้านคือเก่าบรรยากาศ เดิมนะ ก้อยกุ้ง แซ่บหอมพี่น้อง ขัวกุ้ง กุ้งฝอย น้องพี่เน็ตอาบน้ำพี่น้อง ครับ หอมพี่น้อง หอมผักกระเนียง เนื้อไก่ฟิตเนส ชิมเบิง <coughs> เนี่ย พี่น้องคิดอยาก บักทั่วกรอบๆ ปวดหัว หานครพนม พูดสีไข่ กินได้กินเขา นั่นก็กินก่อนอาหาร นะ แซ่บพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บ อ่อนทุกลูก แกงหน่อไม้ก็หอมหอมพี่น้อง พี่เน็ตเพิ่นแปลงพันธุ์เพิ่นยากโลด ผมอยากเลยพี่น้อง ก้อยกุ้ง สั่งเพิ่นมาเมื่อวาน ข้างห้องคุยกัน ครับพี่น้อง ซุปเห็ดกระแซ่บ อาหารอีสานบ้านเฮานี่เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บพี่น้อง ซุปเห็ด เฟือง21ครับพี่น้อง ขีดก้อนหมูเสร็จหลังหมูครับ
ฉีดยาแรงก่อนหมู่เด้
แต่หนุ่มบุรีรัมย์ได้ยาแห้ง ยาแอสตรา2 เข็มนะครับ รอบเบิ่งเข็ม2
เป่าแม่หน่อยแม่ปวดหัว
เข็มแรกกับปวดใต้แขนซื่อๆครับ กับสิจับไข้มือสิขีดมาส่ำนั้นครับ
ยายแดงวันละ5ดิ
อิ่มเลยพี่น้อง จ๋าๆเลยอาหารอีสานบ้านเฮา แซ่บๆ เต็มโต๊ะคือเก่าเต็มถาดคือเก่ากับข้าว คั่วกุ้งก็แซ่บ กินกับส้มตำเนาะพี่น้องเนาะ คั่วกุ้งฝอย
เอาสวัสดีครับกับป๋าก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเด้อ
สวัสดีครับป๋าก่อนสวัสดีครับคลิปป๋าก่อน
อ้าวสวัสดีครับเด้อ
สวัสดีครับก่อน
ว้าใคร น้องพี่เน็ตกับพึ่งปืนครับ
เดี๋ยวระวังมันทับนะ
โอ้เผ็ด ซุปเปอร์ตีนไก่ นี่ครับพี่น้อง
เตานะมันเป็นไก่กัน เตาจนมากินว่า เขาก็ล่าฮอไปน้ำเลยนะ4 ชั่วโมงกินเลยกินเลย แล้วก็น อน บ่ได้นอนหรอกเป็นเฮ็ดกวน แต่ยาวๆไปนั่งเลยเมียนเหงา
โอ้ เทิงเผ็ด ก้อยกุ้งเทิงสดแกงหน่อไม้เผ็ดเข้ากันเลยพี่น้อง ครับ อาหารอีสาน เห็นเขาลงเพจเลยสั่งเลยครับพี่น้องกุ้งฝอย กับซุปเห็ดเฟืองครับ
ลูกไส้หลาข่อยต้องกินยาวิตามินแล้วก็มันบ่กินข้าวแล้ว วิตามินหมอให้มาอยู่ใส่ปะในตู้เย็นวะ
ผักหลายๆพี่น้อง บักแตงบักเขือบักถั่ว
ถึงมันนั่งเลยลูกมันนั่งแล้วน่ะ
ถ้ากินอะไรกินขนมเยอะ ไปเอา พิซซ่ามากินไป
มันก็หนึ่งง่วงไป หนึ่งไม่กัน มันแข็ง
หนึ่งใส่นั่นนะ
อืมก็ซึ่ง
บ่หมอน้อยมี
อืม
ให้ซึ่งอะไร
ก็ซึ่ง
ครับ อาหารอีสานอยู่ครับพี่น้องแต่ได้กินอยู่หม่อง ต่างถิ่นคือกันนมบุรีรัมย์เฮ็ดงานอยู่จันทน์ครับพี่น้อง ได้กินอาหารอีสานก็ คิดฮอดบ้านอ่ะ มีไข่ด้วยนะ ไม่เคยเห็น <laughs> ยิ้มก็เห็นนะตัวใหญ่ <laughs> มาพี่น้อง กินอาหารอีสานกับกินฮอดบ้านครับพี่น้อง จ้ะ ยังเพิ่นเด่น เอ็ม ไปเอาน้ำมาให้ป๋ากินหน่อยไป พี่เนี่ย ป๋าอิ่มแล้วไปเอาน้ำมาไป อุ้ย ต้องกินทุกอย่างพี่น้องนี่ยังอยู่ในผ้าขาว ครับพี่น้องแซ่บ ได้กินอาหารอีสานเฮาก็แซ่บครับ พี่น้องผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนา FC หนุ่มบุรีรัมย์เด้อครับพี่น้องเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกอะดูแลสุขภาพดูแลอีหยังเจ้าของดีๆครับช่วงนี้ออกจากบ้านก็ใส่แมสไปนำครับพี่น้องช่วงนี้โควิดกำลังแห้งครับพี่น้อง ครับดูแลสุขภาพหนุ่มบุรีรัมย์ก็บ่ได้ลืม FC ทุกผู้ทุกคนครับคิดฮอดทุกคนแต่ช่วงนี้ งานหลายก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปครับพี่น้องก็ มื้อใดว่างก็ ก่อนสิไปเฮ็ดงานก็สิเฮ็ดคลิปแหน่น้อยๆครับพี่น้องช่วงนี้งานหลายออกเฮ็ดงานแต่เช้า 2 มื้อ 3 มื้อเฮ็ดคลิปเทื่อนึงครับพี่น้องถ้ามื้อใดว่างก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งซุมื้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหนุ่มบุรีรัมย์ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้หนุ่มบุรีรัมย์นำเด้อพี่น้องเด้อหนุ่มบุรีรัมย์ไปแล้วครับสวัสดีครับไปแล้ว